นะครับ แล้วก็ได้มีประสานรถพยาบาลจากทางมูลนิธิสว่างธรรมสถานนะครับ แล้วก็ประสานรถไฟ
เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชน ถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เป็นวันฮาโลวีน ซึ่งในการทำงานด้านการดูแล เฝ้าระวังด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Walking Street ซึ่งถือเป็นแหล่งรวมตัวของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่พัทยานั้น ทางเมืองพัทยาได้มีการลงพื้นที่หลายครั้ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เช่นในช่วงที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เมาเท่นบี ทางเมืองพัทยาก็ได้ลงพื้นที่กับสำนักช่าง ตรวจสอบในการดำเนินการของแต่ละสถานประกอบการ และการเปิดใช้อาคารต่างๆ อีกทั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดอัคคีภัย เรื่องของการแออัดของพี่น้องประชาชนจนเกินไป เพื่อเฝ้าระวังอันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ทั้งนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิแทวอน กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ เป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้เมืองพัทยาต้องเพิ่มความตระหนัก ว่าเมื่อมีผู้คนนักท่องเที่ยวไปรวมตัวกันมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ หลังจากที่ได้ข่าว ทางเมืองพัทยาก็มีการดำเนินการในการดูแลนักท่องเที่ยว ในการเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มเติม โดยจัดรถดับเพลิงเตรียมความพร้อม ด้านหน้าทางเข้า Walking Street 1 คัน และด้านท้ายอีก 1 คัน พร้อมขอความอนุเคราะห์รถพยาบาลจากมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ 1 คัน เตรียมพร้อมด้านหน้าทางเข้า Walking Street พร้อมประสานผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา จัดกำลังตำรวจสภ.เมืองพัทยา และตำรวจท่องเที่ยว สนับสนุนกำลังในพื้นที่ อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันฮาโลวีน ซึ่งก็อาจจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจจะมากกว่าปกติ ขอให้ดูแลความปลอดภัยของตัวเองก่อนด้วย และนอกจากนี้เรายังจัดกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนรักษาความสงบสำนักปลัดเมืองพัทยา เข้มงวดกว่าเดิม โดยมีการตั้งจุดบริการนักท่องเที่ยว จัดเตรียมกระเป๋ายาฉุกเฉิน รถสายตรวจ รถกอล์ฟ วิทยุสื่อสาร เมื่อมีเหตุฉุกเฉินสามารถเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างทันที สำหรับในส่วนของเหตุการณ์โศกนาฏกรรม งานฮาโลวีนที่อีแทวอน เกาหลีใต้นั้น ในนามของเมืองพัทยา ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักท่องเที่ยว พี่น้องประชาชนชาวเกาหลีใต้ รวมถึงนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคนไทยด้วย และขอเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านความทุกข์ใจในเหตุการณ์ครั้งนี้กับทุกคน
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy